กราบสวัสดีครับผมก็อยู่กันในเกม Zone โฟร์ ช่วง Zone โฟร์ Exclusive Gang เปิดรับสมัครพร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมาย พร้อมสนับสนุนแก๊งของท่าน ตอนนี้ก็เปิดให้สมัครกันแล้วอย่าลืมมาสมัครกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่า เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะประกาศรายชื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกเจ็ด เปิดรับทั้งหมด ห้าสิบ แก๊งเท่านั้น สมาชิกภายในแก๊งจะต้องมีเลเวล ยี่สิบห้า และมีสมาชิกตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไป แก๊งของท่านเนี่ยจะต้องมีช่องทางการสื่อสารภายในแก๊ง อย่างเช่นกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่ม ไลน์ หรือ Discord ที่สามารถติดต่อกันภายในแก๊งอย่างเช่นพูดคุยแชทแก๊งจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ก็อย่าลืมไปสร้างกันนะสำหรับใครที่จะเข้าร่วมโครงการ Exclusive แก๊ง อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญสำหรับการเข้าร่วม Exclusive แก๊ง อย่างเช่น Facebook กลุ่ม ไลน์ หรือว่า Discord ของท่าน สามารถเข้าร่วม Discord อย่างเป็นทางการกับทีมงาน Zone โฟร์ Extreme ได้ เพื่อรับของรางวัลเพื่อแก๊งในแต่ละไตรมาสของท่าน และยังมีโลโก้ของแก๊งของท่าน แก๊งของท่านอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ สิทธิพิเศษจะได้รับโค้ดสนับสนุนประจำเดือน และรับโค้ดสำหรับการจัดกิจกรรมประจำแก๊ง รับเงินทุนและไอเทมโค้ดสนับสนุนการจัดแก๊ง meeting รับเสื้อพร้อมโลโก้สุดเท่ ส่วนของรางวัลโค้ดเนี่ยจะแยกเป็น rank rank ไปนะครับผม แล้วก็ของรางวัลจากโค้ดเนี่ยจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ สามารถติดตามรายละเอียดการจัดอันดับ rank เพื่อรับไอเทมสนับสนุนอย่างเป็นทางการได้ที่ Zone โฟร์ Extreme นะครับผม นี่เลยครับของรางวัลตาม rank ส่วนใครจะดูว่าแก๊งของท่านเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่หรือว่า rank เท่าไหร่ ท่านก็ต้องสมัคร Zone โฟร์ Exclusive แก๊งก่อนนะครับ เพื่อรับของรางวัลประจำแก๊ง ก็คือโค้ดประจำแก๊งนั่นแหละครับสำหรับการจัดกิจกรรม นี่นะครับ เราจะเลื่อนให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ได้เยอะนะ ได้เยอะเลยครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน ก็มีประมาณนี้ ไอเทมเนี่ยไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ แล้วก็สำหรับใครที่จะสมัครก็กดสมัครเข้าร่วมโครงการ Zone โฟร์ Exclusive แก๊งได้เลยครับ ก็อย่าลืมมากรอกกันนะ ก็ให้กรอก Gmail ชื่อแก๊งของท่าน อี เอ็กซ์ อี ไอ ดี ของหัวแก๊ง ก็เบอร์โทรเบอร์สมัครก็ใส่ไปให้ครบ ส่วนคร่าวๆก็มีประมาณนี้สำหรับใครที่มีแก๊งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในเกมเพื่อนในชีวิตจริงในโลกออนไลน์ใครมีเพื่อนก็อย่าลืมสร้างแก๊งแล้วก็ชวนกันเข้า Discord อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับเปิดรับถึงห้าสิบแก๊งท่านก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นได้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องมีเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มที่สามารถสื่อสารติดต่อกันได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมมาสมัคร Zone โฟร์ Exclusive Gang นะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมบ๊ายบาย อย่าลืมมาสมัครกันนะ